โค พาลเมอร์ ดาวยิงคนสำคัญของเชลซีสร้างสถิติส่วนตัวได้อีกชิ้น ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมราบคาบ ห้าต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม โดยเจ้าตัวเป็นคนยิงประตูแรกของเกมได้ พาลเมอร์ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งโชว์ฟอร์มสอยตาข่ายในซีซั่นนี้ได้อย่างเร่าร้อน ส่งบอลปะทะตาข่ายตั้งแต่นาทีที่ สิบห้า ก่อนที่สกอร์จะไหลมาเทมา โดยเจ้าบ้านพิชิตเดอะแฮมเมอร์ทีมร่วมเมืองได้อย่างถล่มทลาย หลังคลำเป้าในซีซั่นนี้เพิ่มได้อีกเม็ด พาลเมอร์เหมือนยิงประตูฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับตัวเองได้ เนื่องจากเขาเกิดวันที่ หก พฤษภาคม สองพันสอง ซึ่งเจ้าตัวจะมีอายุครบ ยี่สิบสอง ปีในวันจันทร์นี้ ต่อผลงานดังกล่าว ออปต้าเผยข้อมูลออกมาหลังจบเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ว่า พาลเมอร์เป็นนักเตะรายที่ สาม ของพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนกับการทำประตูในหนึ่งซีซั่นถึงหลัก สามสิบ ประตูในวัยไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งวันก่อนวันเกิดอายุครบ ยี่สิบสอง ปี โค พาลเมอร์เป็นเพียงนักเตะรายที่ สาม ในพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนกับการทำประตูถึงหลัก สามสิบ ประตูในซีซั่นเดียว สำหรับนักเตะที่มีอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด ประตู เก้า แอสซิสต์ ต่อจากร็อบบี้ ฟาวเลอร์ ซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และคริส ซัตตัน ซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แฟนๆเชลซี มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ